โห มาซ้อหาอย่างนี้ ลุงชัย
ห้ามมาเซอรายชื่อ
อ้าว
ชื่อห้ามมันมาไหม
อ๋อ รายชื่อบะหมี่กะ
เออ
เรามาซ้อตั้งแต่กี่โมงละ
โอ้ ตั้งเปิ้นเปิดละ
การซ้อวิธีซ้อ ผมจะแนะนำให้คุณมาเปิดอีอีอีมันไปได้หักเลียด
ก็จ้างหาอย่าง
เออเออเออผมจะบอกผมจะสอนวิธีการซ้อเออพอกำกำ กำเดียวไอ้วิธีการซ้อกำเดียวกำเดียว อ๋อพอ พอนี้แล้วก็โมกแกนตาพ่อ
อืม
ฮะพอเลยแล้วมีก่อนรายชื่อมีก็ว่ามันอ้าว
มาไหม
แล้วคุณอยู่ในเขตเทศบาลไม่ใช่กะ
มาใจ
ย้ายมาแล้วกะ
เออ
ย้ายมาได้กี่เดือน
เจ็ดแปดเดือนละ
อ๋ออันไปมีสิทธิ์ยาย
ก็น่ากะ
คุณมันมีสิทธิ์
เออ
คุณต้องย้ายมาเป็นปีปุ้น
เออ
ครับ อันก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่เพื่อออกไปเลือกตั้งเหตุกรรม
เออ
ในวันอาทิตย์ที่สิบแปดพฤศจิกาเอาไปพอกล้องพุ่น เชิญชวนหนึ่งสองสาม
เชิญชวนพ่อแม่ พี่น้องชาวเชียงใหม่
ไปเอาไม้ไปหวานลิ้นไปหวานกันเอาไม้หนึ่งสองสามเอาพอกล้องดีๆหนึ่งสอง
เชิญชวนพ่อแม่
เออพ่อแม่ไปได้
พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่
เอาใหม่เริ่ม ช้าช้าชัดชัด
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ ขอไปเลือกตั้งอบต วันที่สิบแปด
พฤศจิกา
พฤศจิกายน
เนาะ
ครับผม
เวลากี่โมงครับผม
ห้า
เฮ้ยไปไปห้าโมงก่อนรับพอดีเนาะ
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
เออ ไออีกาครับผม
ครับ
เนาะบอกว่าเลยอะ
ครับ บอกละ
เออแล้วลุงจะไปก็ ลุงจะไปก็
ไป ไป
ไปไหน
โอ้
ป่าเหี้ยว
เออ